ไป
ไหนทุกคนยิ้มหน่อยค่ะ เราถ่ายกล้องวิดีโออยู่นะคะ โอเคค่ะ
เหลือแค่นี้เองใช่ไหมพี่มนต์
ไหนดูสิ โอ้ ตามตอดีๆนะ อย่าให้ตอโยกนะ
ตรงนี้เต็มเลย ตรงนี้เต็มเลยของเรา
โอ้ ถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ
เอาเหรอ
ถ่ายกล้อง
แม่งอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เดี๋ยวก่อน
เจอแมงอะไรคะ สัมภาษณ์ก่อนเร็วตอนนี้ถ่ายกล้องวิดีโออยู่เนี่ย
แมงกุจี
แมงกุจิตาเอ๋พี่ปูสวยๆเรานี่เองค่ะ
มีแต่คนสร้างภาพ
อันนี้พี่เมาค่ะ ยิ้มนิดนึงค่ะ
ค่ะ อ้วนพี่ละอ้วน
อันนี้พี่เก๋นิดนึงนิดนึง เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าตัวเองมา
เขาผูกแล้วเดี๋ยวเขากดให้
ถ่ายวิดีโออยู่นะจ๊ะ
เขาผูกแล้วเขากดให้
โอ้พี่ต้องลืมพี่ต้องไปได้ยังไง โอ้ยลืมได้ยังไง อันนี้เขาถ่ายวิดีโอนะเนี่ย
เยี่ยมเลย
โอ้ เนี่ยคนนี้ก็ยังเป็นตออยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ ตอของเราค่ะ <laughs> ยิ้มนิดนึงค่ะ
น้ำห้อยมาด้วย
คือว่าถ่ายแต่คนอื่นของตัวเองไม่ได้ถ่ายเลยนิดนึงนะคะ ช่างภาพคนนี้ค่ะ
แตกได้อย่าตดนะโค้งโค้งอ่ะ
ลายด้วย
นี่เจาะรูให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังมีรูนะคะ ระวังนะคะ ขอให้รักกันนานๆ <laughs> โอ๊ย
อย่าตบเลยใครบอกว่าผู้หญิง
เราก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้
ทำไม
บรรยากาศโดยรอบนะคะ
ว่าเอา มัดเร็ว หมดน้ำไก่นี่อีกล้างไปไหน
พี่เก๋
พี่ปูสาธิตวิธีการเจาะให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยทำยังไง
ตอนแรกนะคะเรา
มัดให้พี่ดูหน่อย
ตอนแรกนะคะ เราก็เอาส้นตีนเนี่ยแย่ลงไปนะคะ อะไรนะคะ
ใช้ส้นตีน
วันถ่ายเสร็จแล้วเราก็ถอดปอกมันออกนะคะ
ถอดปอกนะคะ ไม่ถอดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันไม่ขึ้น
แล้วก็แย่มันลงไปในหลุมค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
แย่ไปในหลุมเสร็จก็ให้พัทรัตน์ผูกค่ะ
เราจะมีแผนกผูกนะคะ
อันนี้ท่าผูกนะคะ
ถ้าผูกก็จะเซ็กซี่นิดนึงโก่งตูดขึ้น
ถ้าผูกต้องโค้งโค้งให้ตูดโด่งๆนิดนึง
คุณพี่ค่ะนมเฮียค่ะ นมเฮียค่ะ
น้อย ต้องผูกสองเส้นนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่อยู่นะคะ
ไม่งั้นมันจะหลุดนะคะ เวลามันเสาะมาค่ะ เสร็จนะคะเอาถุงครอบค่ะคุณพี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วอย่างสวยงามนะคะ ต้องเอาถุงครอบไว้แบบนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของพวกเราค่ะ ทีมงานแคชเชียร์ค่ะ
เอาถุงมาครอบหน่อยค่ะคุณพี่คุณพี่ถุงไปทิ้งไหน
สวยๆ
เดี๋ยวค่อยตามมาเก็บนะคะถุง
ดูแดดคนข้างหลังอ่ะ น้องๆขอเชือกหน่อย คนนี้ปลูกไป30 ต้นแล้วเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวไม่มีกล้อง
อ่ะแก่ๆไม่ต้องไปถ่ายแล้วกล้องอ่ะ
ฮะ
แก่ๆต้องไปถ่ายแล้ว
ทำไมอะแกไม่ติดกล้องเหรอ โอ้โห
เอาพัทรัตน์มา
เราไม่รู้จะพูดอะไรต่อ <laughs> หาทีมงานก่อน
มันได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยนานจ้ะนานมาก
เป็นชั่วโมงไหม
เป็นชั่วโมงละค่ะ
ไอ้ต้นตายๆนี่ไม่ต้องปลูกแล้วใช่ไหม ต้นตายไม่เอา
หลักอันนี้ก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อยากดูหน้าหลักหน่อยไหมคะว่าหลักคนนี้คือใคร
ไม่ดีค่ะ
<laughs>
ได้รู้ว่ามาถึงทุกคน
ช่างภาพตัวเองหน่อยนิดนึง <laughs> เป็นอะไรมากปะ
อะไรไม้ไผ่ ดีนะตอมันเล็ก
ออกหน้าหนึ่ง
เดี๋ยวมันกระทุ้งตูดแล้วล่ะ